นี่ไงเลมอน เอ๊ะ มันสามารถ
ว้า
ให้หนาหรือบางกว่านี้ก็ได้
เกินอันนี้หนาเกิน เปรี้ยว ไม่ต้องถ่ายนะว่าไหนบางอันไหนหนากว่า คนละแบบ สิงห์ทดลอง
สิ่งที่ได้จาก น้ำ อีกอย่างที่อยากจะเอากลับไปทำ
น้ำเลมอน
เลมอนเพราะอะไร
เพราะว่าครูบอกให้กิน
กินแล้วทำไม
<laughs> มีวิตามิน
ช่วย
เรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยด้วย
งั้นไปดูเลมอน นี่ไงเลมอน เนี่ยมีไหมเลมอนดูสิ นี่ไงเลมอน หลังจากได้เลมอนมาแล้วแล้วไงต่อต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่น
ก็เตรียมเขียง
อืม
มีดแล้วก็เลมอนที่มีคอนเทนเนอร์ใส่น้ำแล้วก็น้ำด้วย
น้ำอะไรน้ำที่ต้องใส่
น้ำเปล่า
มันสามารถ
ว้า
ให้หนาหรือบางกว่านี้ก็ได้
เกินอันนี้หนาเกิน
อันนี้บาง ใส่ไม่ได้ ครูบอกว่าอะไรนะดื่มน้ำที่ใส่มะนาวอย่างเงี้ย
มีวิตามิน เออ มันช่วยแบบมีภูมิคุ้มกัน
ไม่หรอก อืม
มะนาวขิงข่า
อืม
แต่ว่าอันนี้มันก็คล้ายๆมะนาวแหละ
Two hours later.
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่แช่ไว้กี่ชั่วโมง
ใช่ <laughs> สอง
สองกว่าแล้วอ่ะความแตกต่างระหว่างสองเหยือกนี่คือ
อืมอันนี้มันจะบางกว่า
มาเอ่อเปลือกเลมอนจะบางกว่าแต่สามชิ้นเท่ากัน อันนี้เลมอนจะหนากว่า
อันนี้หนากว่าเออ
บางใส่แก้วสีส้ม เก่งนิดเดียว
เย็น
หนากว่า จำนวนเท่ากันปริมาณเท่ากัน อ่ะชิมอันไหนกัน อ่ะชิมแบบบาง มีรสเลมอนออกมาเยอะไหม เยอะ
ก็พอประมาณแต่น้อยกว่า
น้อยกว่าที่กว่ากว่าที่โรงเรียน
น้อยน้อยอ่ะ กว่าที่โรงเรียน
เอาแบบชิ้นหนา
อืมอันนี้กินแรงมาก เปรี้ยว
เปรี้ยวเลยนะอ๋อชิ้นหนามันจะเปรี้ยวกว่า อ่ะ เอาไปเทสให้แม่บ้าง ทดสอบให้คนอื่นได้ชิมบ้าง
ให้แม่ทายด้วยว่าไหนหนาอันไหนบาง แม่ อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องถ่ายนะว่าไหนบาง อันไหนหนากว่า
น้ำเลมอน
เลมอน
อันนั้นแน่เลยอะ
ฮะ
ไอ้ไปให้ชิมไงสองอัน
นะ
คนละแบบ
อันนี้หนากว่า
ใช่
อันไหนอร่อยกว่า
ก็ได้หมด
เอาแบบไม่ได้หมดอ่ะ
อืม
อันนั้นรสชาติเป็นไง
โอเค
อ่ะโอเควันนี้ได้ความรู้เรื่อง
น้ำมะนาว
การหั่นหนาและบางนะ
<laughs> อ่าฮะ
มันจะมีความแตกต่างกัน
เยอะอยู่
อยากรู้อ่ะฝากหน่อย
เอ่อ วันนี้นะคะก็ฝากกันไปทำน้ำมะนาว <laughs> อยากจะใครที่สนใจลองทำก็ทำได้นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็ทำง่ายด้วย แล้วแต่ว่าคุณจะหาเลมอนได้หรือไม่ได้
อ่ะถ้าไม่ได้ทำไง
ใช้ ก็ถ้าไม่ได้ก็ใช้มะนาวปกติก็ได้
อืม
ลูกละห้าบาท
อ่ะโอเคฝากช่องหน่อย
ก็ค่ะ อย่าลืม follow เอ่อ ช่องอัษฎาวุธ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สิงห์ทดลอง